ขอเดชะพระทศมินปิ่นสยาม ทั่วเขตคามร่มเย็นเป็นสุขศรี ทะสืบสานต่อยอดคุณความดี ทุกถิ่นที่ได้ร่มเย็นเป็นสุขพลัน ทะทรงเป็นศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ พระปรีชาทั้งศาสตร์ยุทธเป็นแม่นมั่น พระมหากรุณาธิคุณล้ำค่าอเนกอนันต์ ราชมงคลล้านนาขอตั้งมั่นถวายชัย สุภวาระดิถีเวียนบรรจบ 28 กรกฎาคมเวียนครบศพสมัย ขอใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงเกริกไกร เป็นขวัญเกล้าพระสกนิกรไทยนิจนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร บุคลากร และนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา
เฉลิมรัชฉัตรชัยไอสวรรค์ เฉลิมขวัญประเทศไทยให้ผ่องศรี เฉลิมคุณพระบุญญาบารมี ไทยทุกที่ศิวิไลไปทั่วกัน ทรงเป็นศูนย์รวมใจไทยทั้งหลาย ทรงมุ่งหมายพัฒนาพาสร้างสรรค์ ส่งต่อยอดโครงการงานผูกพัน ส่งหมายมั่นตามพระราชบิดา เฉลิมพระเกียรติเกริกก้องผุดผ่องใส เฉลิมพระทัยให้ทรงสมปรารถนา อัญเชิญพรพระไตรรัตน์วัฒนา โปรดรักษาให้พระองค์ทรงพระเจริญ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้ารองศาสตราจารย์วิเชษฐ์ ที่ประเสริฐ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา พร้อมด้วยผู้บริหาร บุคลากรและนักศึกษา ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกัน ณ มณฑลพิธีแห่งนี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปีติโสมนัสเป็นล้นพ้น ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 พวกข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย กลับชื่นชมโสมนัส ในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ และพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา ยังผลให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่า มีความร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วหน้า เป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในดวงใจของพสกนิกรตลอดมา ในโอกาสอันเป็นมิ่งมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 นี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำพสกนิกรทั้งหลาย ที่อยู่ในบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ ถวายพระพรชัยมงคล ดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล มีความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลอภิบาล และประทานพรให้ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ มีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใด ขอจงสัมฤทธิ์ผลดัง พระราชหฤทัยปรารถนา มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า แก่พระสงฆ์นิกรไทย ตราบจิรัติกาลเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าในนามผู้บริหารคณาจารย์ บุคลากรและนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา
จากนั้นประธานในพิธีกล่าวนำถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ขอพระราชทาน
นำคณะผู้บริหาร
นำคณะผู้บริหาร
คณาจารย์
คณาจารย์
บุคลากร
บุคลากร
และนักศึกษา
และนักศึกษา
กล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณ
ถวายสัตย์ปฏิญาณ
เพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณ
เพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณ
ดังต่อไปนี้
ดังต่อไปนี้
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้า
รองศาสตราจารย์วิเชษฐ์ ทิพย์ประเสริฐ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะปฏิบัติ
จะ
ตนเป็นข้าราชการที่ดี
ปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี
และพลังของแผ่นดิน
และพลังของแผ่นดิน
มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
มุ่งมั่นแน่วแน่
มุ่งมั่นแน่วแน่
แก้ไขปัญหาของประเทศ
แก้ไขปัญหาของประเทศ
และของประชาชน
และของประชาชน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์
สร้างสรรค์คุณประโยชน์
แก่แผ่นดิน
แก่แผ่นดิน
และดำเนินชีวิต
และดำเนินชีวิต
โดยยึดมั่นในหลักธรรม
โดยยึดมั่นในหลักธรรม
คำสอนแห่งศาสนา
คำสอนแห่งศาสนา
ตามแนวพระบรมราโชวาท
ตามแนวพระบรมราโชวาท
ตลอดไป
ตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ